ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับตัวเบอร์ วันนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกเลยนะครับผมจะมาสอนวิธีเล่นโปรแบบฉบับใหม่นะครับผมเป็นแอปพลิเคชัน UGPHONE นะครับทุกคนที่สามารถฟาร์ม AFK ได้โดยที่ไม่เปลืองไฟนะคนดูสามารถปิดได้เลยนะครับคนดูนะ แล้วเราก็ปล่อยให้แอปมันรันไปเองนะครับผมชื่อแอปว่า UGPHONE นะครับ อ่ะคนดูครับเราก็จะมาสอนวิธีว่าฟาร์มยังไงนะครับแบบใหม่นะครับแบบที่คนดูแบบว่าอาจจะลืมแล้วก็อาจจะเผลอเลอไปกับแบบนี้นะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับผมขอความร่วมมือคนดูทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามให้กับมหาเทพแบงค์แบงค์ด้วยละกันนะครับผมถ้าทำครบแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ Let's go โอเคครับทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราก็จะไปเริ่มดูกันเลยนะครับอ่ะมาถึงนะครับเราให้ทุกคนเปิดโปรแกรม Auto Click นะครับผมนะและโปรแกรม UGPHONE นะครับและปิดโปรแกรมเทรดซะนะครับเดี๋ยวมันจะเทรดเดี๋ยวมันจะงงเดี๋ยวมันจะวุ่นวายทีนี้นะครับทุกคนก็มาหน้าตรงนี้เลยครับผมหน้า AFK Farm นะมันจะอยู่ข้างๆ Summon นะครับผม Summon Unique นะแล้วเราก็เข้าไปครับทุกคนเห็นไหม AFK Farm นะครับผมนะ2เหรียญเท่ากับ1นาทีนะครับเป็นการฟาร์มที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับพี่ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับผมตั้งแต่ไม่ค่อยรู้วิธีเล่นโปรหรือฟาร์ม AFK นะครับเราก็ใช้วิธีนี้ในการฟาร์มเหรียญไปเรื่อยๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องเล่นด้วยนะนี่นะครับมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับมันก็จะอัพให้เรานะครับมันจะเพิ่มทุกๆอย่างเลยนะครับผมนะบวกนะครับผมคลิกที่หน้าจอนะครับแบบรัวๆเลยเห็นไหมปุ่มเดียวครับผมปุ่มเดียวอ่ะ แค่นี้ครับคนดู เป็นอะไรที่ง่ายมากๆครับผมปุ่มเดียวแล้วก็รันไปเลยครับทั้งคืนวิธี AFK นะครับผมฉบับ UGPHONE นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมลองดูสัก2นาทีแล้วกันนะครับว่ามันจะได้เหรียญเท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมมีคูณ2เนาะมันก็จะเป็น2เหรียญ2นาทีก็เท่ากับ4เหรียญนะครับผมแล้วก็คูณไปเรื่อยๆเลย1ชั่วโมงนะครับมี60เราก็คูณไปเลยครับผมเท่ากับ120นะครับผมอย่างที่ผมบอกเลยตึงๆเลยครับ10ชั่วโมง600เท่ากับ 1,200 นะครับเป็นการ AFK ที่แบบว่าเราไม่เปลืองไฟด้วยนะก็ดูบอกเลยปิดหน้าจอได้เลยนะครับแล้วก็ฟาร์มเหรียญไปเรื่อยๆเป็นวิธีที่ดีอีกวิธีหนึ่งนะครับในแอปพลิเคชัน UGPHONE นะครับอ่ะคนดูเห็นไหมครับว่าเหรียญมันจะขึ้นมาเห็นไหมรอดูได้เลยนะแล้วถ้าใครมี boost อีกนะครับมันก็จะไปคูณ3เนาะมันจะเท่ากับ3เหรียญนะครับซึ่งมันก็มากกว่าพี่นะครับแต่ถ้าใครไม่มี boost ก็แนะนำนะครับผมเป็นฟาร์มแบบนี้ไปก่อนเรามีตังค์เมื่อไหร่แล้วค่อยเติม boost ก็ได้อ่ะทีนี้นะครับผมก็จะ2นาทีละก็จะกลายเป็น4เหรียญนะครับทุกคนเป็นไง แค่นี้นะครับผมถ้าเราไม่กดนะครับ auto click นะครับมันก็จะหลุดนะครับมันจะถือว่าเราไม่ได้อยู่ในเกมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องกดนะครับ auto click ให้มันคลิกหน้าจอย้ำๆนะครับแล้วมันก็จะฟาร์มให้เราแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ วิธีเล่นโปรนะครับหรือฟาร์ม AFK ฉบับ UGPHONE นะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมสำหรับนี้ตอนนี้นะครับผมคุ้มมากๆนะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเนาะก็นะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับคนที่อยากลองใช้ดูนะครับแอป UGPHONE นะครับว่าดียังไงนะครับลองดูก็ได้ผมก็ทิ้งคำบรรยายไว้ข้างล่างหมดละก็ลองดูนะก็สำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าผมจะพาทุกคนไปทำอะไรแล้วก็ UGPHONE จะพาทุกคนไปทำอะไรนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่นะขออนุญาตไปฟาร์มเหรียญก่อนเด้อบ๊ายบายครับ